ดีโออะไรแล้ว
ลีโอนี่ไงลีโอนี่ไง
ไอ้สัส
ดิว
ดีโออีกแล้ว
เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยโทรศัพท์กูมันเป็นเหี้ยอะไร
โอ้ยเบค
แค่แม็กมันไม่
ไม่ได้
แค่แม็กมันไม่
ไอ้เบคมึงเลิกมึงเลิกมึงเลิก มึงเลิกเมาไอ้สัส ด้วย
ชั่วหมา
โอ้ย เหี้ยโอ้ยไม่มีใครกินอย่างไรเล่นเร็ว
มันฟาร์มเช้าของมึงแล้วนะแม็กมึงต้องฟาร์มให้เร็วกว่า
มันตัวอะไรฟาร์มอ่ะ
แม็ก
ออกไปไอ้ควย
เหี้ยแพ้
โอ้ยออกไป ไอ้เหี้ยอาจมันล็อกกู ไอ้อาจออกไปเลย
ก็ช่วยสัตว์
มันเอาของกูไปตัวนึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาไปทำไมอ่ะ จะเอาผมไปทำไม
ไอ้ แรงด้วยไอ้สัตว์
อ่ะเล่นดีๆเล่นดีๆแค่นี้ตัวกูก็จะเน่าพอเลย ออกไป
เหี้ย ไม่ใช่เราเลี้ยวตายสัตว์ โอ้ อะไรวะเราเลี้ยวตาย เวลาคนกดยอมเลยเคป่ะ เอออะไรวะมึงประเมินพลังมึงประเมินพลังเทวปลาตามไป เหี้ย
อะไรวะไอ้เหี้ยอัดมึงเอาของกูมาเลยเหรอ ไอ้โอ้โหสมองไปซองลีจริงๆมึง โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ด้วย
นี่ไง ตายอีกแล้ว เอาอีกอัดเอา
มึงกูจะโยนแล้วนะกูโดนล้าขนาดเนี้ยกูจะกูไม่เกิดแล้ว
อุ้ย ตะกี้อัดมันยืนนิ่งอ่ะ
อาจมันเอาของกูไปอ่ะไอ้อาจมันเอาของกูไปอ่ะ
จริงกูเดินไม่ได้ นี่กูออกไปตัวเดียว
เหี้ย
เกมไม่ได้นะ
มึงอมอันนั้นออกไปด้วยอ่ะกูจะได้แหละ ออกไป
เดี๋ยวกูฟ้าให้
ศักดิ์ศรีของ offlane เว้ย นี่ไงพลัง offlane เก่งมาก
เฮ้ยเหลือจริง โอ้ ไม่เน็ตปิง
ทำไมเนี่ย โอ้ยทำไมเนี่ยมันกระตุกอย่างวะเฮ้ยเซิร์ฟกระตุกไปเนี่ย
ครับ
ไม่ก็ลื่นๆนะ
ทำไมกูกระตุกวะตะกี้ลำไม่เป็นไอ้นี่เลย ลำไม่เป็นสเต็ป
เดินไม่ได้เฟรมเดทก็นิ่งนะ
เขาก็แบบมึงเป็น
เฟรมเดทกูนิ่งเลยนะ
จิวโจ
ว่าสกินเป็นเฮดอะฮือ <laughs> มันใช้ได้กินอะไรวะ โอ้โอ้
ไหนไอ้
เออ
สกินหอยสกินหอยระเบิด
โอ้โห
<laughs>
กูไอ้ที่นี่กู
ไม่ได้ลงไปช่วยเลยอะ
ไป เน็ตกู
ลงไปช่วยแป๊บ ป้าป่าฟอร์เรนกำลังมาแล้ว
กูจะระเบิดอยู่แล้ว
ป้าป่ามาแล้วป้าป่ามาแล้วป้าป่ามาแล้ว
ต้องมากๆว่าตัวป่ามันโง่
ป้าป่ามาแล้วจ้า
เราต้องเล่นแบบสุดชีวิตสุดกำลังอ่ะ
โอ้ย
ชีวิตเลย
ว่ากูเล่นโลตันจริงมั้ยเนี่ยโอ้ลำไม่ช่ำเลยอะไรวะ
ปลอม อ่ะ
<laughs> เฮ้ยวิ่งงี้ดิ
ปกป้อง
เฮ้ยมันมาเบสแล้ว
โอ้โหมึงเอามึงไปมึงโอ้
วิ วิโอ้โห
แม่ง
เวแล้วไงไอ้เหี้ย ไม่มีคนเปิดแบบให้กูเลย
กูทำไมเน็ตดี เน็ตกู
เป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเหมือนมีคนมาเล่นแทนกูอะ
โกหก
ไอ้นี่ไงโจไงอัดโจโจมาเล่นทันมึง
ทำไมกูมึงอย่าบ้ากูไม่ได้มีแต่
เออ
ไม่ต้องกูเป็นโจโจ
เจ้าเหี้ยอะไรกัน
เน็ตกู
โอ้
เน็ตกูเน็ตมึงคือโจโจ้ไทยเว้ยกูรู้
โหไอ้เบคมึงเผลอแล้วมึงหลอนแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยมันทำอะไรไอ้แม็กมันดูดขี้หรอ
เฮ้ย
ให้กูได้เกิดปะ
ชั่ว ชั่ว
ทำวิ่ง
ป่าชั่ว อุ้ยดูป้าดิป้ายิงแต่ตัวไม่ยิงป้อมเลยอะไรวะ ป้ากระโปง
เฮ้ยมึงก็ช่วยกูหน่อยกูจะตายห่าแล้วเนี่ย
<laughs> ตายห่าเลยบางจะตายห่าเลยเลือดเต็ม
ถ้ามึงไม่ช่วยกูนะมึงจะตายมึงจะตายดีกูบอกเลย
เฮ้ย โอ้
ไอ้ ได้ดีมัน
แล้วตายดีตายดีก็ดีดิตายดีก็ดีดิไม่ใช่เหรอตายดีก็ดี
เอาผมว่ามึงตายไม่ดี
ตายดีก็คือแบบ มันหมา
เอ้า ไม่ตายดีมันต้องไม่ตายดีนี่แบบ เฮ้ยคนเข้าดีเข้าตัวไอ้สัส
เฮ้ยเน็ตดีเฮ้ย
เดี๋ยวกูจะเข้าไปดีอินนาดีอินนาดีอินนาเซเลยอะมาดิ
I would be the one to take away your pain.
นี่ไง ลำโคตรช่ำดอกว่าวไปแล้วไปดีกว่างอน โอ้โห
เออ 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 เออ
โอ้โหดอกว่าวโอ้
เออ จบเลยแม็กจบเลยแม็กจบเลย
โง่อดโชว์เลยอะ
นู่นดันดิ นู่น
โอ้ my god โอ้ my god ช่วยด้วย
มันเอาป้อมกูไปแล้วไอ้เหี้ยเป็นได้อะตายดี
ตายดี
เอาไอ้เหี้ยโอ้โหมันหลบเก่งจังวะแพนด้าไอ้สัส
เพราะมันเป็น
นี่ไง โอ้โห เราไม่ตายดี นี
เฮ้ยไม่ต้องอ่อกไป
กลัวป้อมคืนกลัวป้อมคืน มาอีกแล้วไอ้สัตว์
สมองซองเล
<laughs> สมองบางเล็กคือสมองมีแต่ลมใช่ไหม
สมองเป็นแบบเลหินมาหมาโง่ ทำตัวสมองซองเลอีกแล้ว นรก
<laughs> อี แพนด้ามันไม่มาช่วยเพื่อนเลยอ่ะ มันเอาแต่ดันป้อม
เพราะมันเป็นสมองซองเล
<laughs>
มึงให้กูบ้างก็ได้นะ
อุ้ย มากันป้อมไอ้เหี้ย
ก็สมองซองเลก็น่าจะได้แค่นี้แหละ
โหไอ้สัตว์
มันเกล เอายังอ่ะ
ทำไมรอยเลี่ยมมันได้อีกแล้ว
มันพูดไง
มึงจะอมทำไม
จะเอาเลือดไง
ไม่เอา
เอ้ย อะไรไอ้แม็กมึงสมองตรงนี้เหรอ
กูไม่เอาเลือด
เฮ้ยยิดขี้ mega kill ยิดขี้ ยิดขี้ mega kill ไอ้สัตว์
มันลาด มันลาด
ยังพูดเลย
ยิดขี้ mega kill
กล้ามันลาด
ไอ้เหี้ยยิดขี้ mega kill โหแล้วโคตร
มันลาดด้วย
ไม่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 ไอ้แม็กมึงกาก
ต้องมึงอะไรมึงอะไรมึงจะรักเขาตายได้แล้วมึงร้อง
เฮ้ยไอ้เคเคพ่อมึงอะ
<laughs> ไอ้อัดเราว่าเราต้องถึงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแล้ววะ
ป่วย
เฮ้ย
เนี่ยถ้าอย่างนี้กูฟาร์มปู30ตัวแล้ว
<laughs>
เนี่ยตอนนี้29
อัดกูมันไส้ตัวหนึ่งว่ะมันจะเป็นตัวที่เป็นสัตว์กินพืชเว้ยชื่อแพนด้ากูอยากฆ่ามันมากเลย
ไม่กูเหมือนไส้คนถือธนู
เอ
<laughs> ก็ถือธนู
อตายดีตายเดี๋ยวมันตายดีตาย
อ๋อมึงหมั่นไส้ไวโอเลตใช่ไหมถือธนู
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
อี
อะไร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 เข้ามาแล้วก็
เฮ้ยเฮียโดนป้อมตีสัตว์ ยี่โดนป้อมตี
ราชีพระราชี
กูถามจริง
ใครมึงใครเนี่ย
ไม่ได้แต่ว่า ดี โลกเยอะ
เออ
เอาไปเดี๋ยวนี้
นี่
ใหญ่
เอามันออกไปเดี๋ยวนี้โกโก้
มันอยู่ในกลุ่มงานคอมกูครับเอาออกไปดิ
กลุ่มงาน
เออกลุ่มงานคอมกูไอ้สัตว์ มึงอย่า
เอามันออกไป
อันนี้ไม่
ไม่ได้ เดี๋ยวนี้โอเคเดี๋ยวทำคอมเสร็จเดี๋ยวเอามันออกเลยโอเคปะ
โอ
ไม่
้
ไอ้นี่เว้ยไม่เอาเดี๋ยวมันจะไอ้นี่
เออโอเค
เดี๋ยวมันด่าว่า อ้วน
กูจะสร้างพันธมิตรแล้วกูจะสร้างกองทัพไปสู้กับไอ้เกมไหมเว้ย
<laughs>
แล้วมันก็เป็นผัดเก็บไม่ได้
เชี่ยน่ากลัว
เฮ้ยพวกมึงทำควยอะไรกัน
<laughs>
กูก็อยู่กับมึงนี่นะ ไอ้เหี้ยนี่มึงกันไหนแย่แบบยิ่งหาย
ไอ้หอมเนี่ยบอกว่ามีนัดคุยกับพี่ไง
พูดเสร็จแล้ว
โห
มีกันแบบ
เออมาอยู่กับกูถึงเที่ยงคืนเลยรอ9.9เว้ย
ไอ้แม็ก
ใช่กูจะลอง99
แม็ก
<laughs> ตายอีกแล้ว
มาที่กูแม็กจะไปทางมันทำไม
เฮ้ยมาฟ้าใครอ่ะน่าเอาจังไม่เอาดีกว่าไม่ได้ใช้
ถ้ามึงเอาผู้หญิงไทยมึงแน่
นี่ ไอ้แม็กมันบอกว่ากดผิดทั้งที่มันไม่ได้กดผิดมันตั้งใจเอามาชั่ว
โอ้ไอ้แม็กมึงแบบมึงชั่วมึงตัวนี้มึงชั่วมากกว่าจริง
ไม่
<laughs>
มึงหลายรอบแล้วนะไอ้แค่นี้ ไอ้พวกแค่เนี้ย
หัวร้อน
ช่วง
ไม่ได้หัวเราะ
ไหนช่วงเนี้ย
มันเป็นสมองซองเลเว้ย
ไม่ต้อง บินไอ้ข่วย
แม็ก
หัวร้อนอ่ะ
นี่นี่แม็กเนี่ยนี่
อะไร
อันนี้
มึงทำอะไร ทำอะไร
ถือว่ามีร่วมไหมเฮ้ยบอล
เฮ้ย
เฮ้ยตายอีกแล้ว
โอ้ยแล้วก็แบบนี้โอ้ยแบบ
ตายอีกแล้วไปคนเดียวไงโอ้
อลูเวล่าพวก
รอเลยรอเลยรอเลย
อีป้อมเฮ้ยป้อมไอ้เหี้ย
อลูเวล่าหลายรอบเลยนะ
สวย
โอ้โหไม่ได้เฉิดฉายเลยอะ
ไม่ต้องเชิญถ่าย
ถ้ากูไม่ได้เฉิดฉายมึงก็ไม่ต้องเฉิดฉาย
แพ้ดิ มึงรีบแพ้ดิ
ถ้ากูไม่ได้เฉิดฉายมึงก็ไม่ต้องเฉิดฉายไอ้สัตว์
แม็ก
เอือ
แพ้
ถ้าแพ้พี่ตาย
ไอ้แพ้มึง
ถ้าแพ้เป็นความผิดไอ้แม็กเว้ยเป็นความผิดไอ้แม็กเต็มเต็ม
เป็นดึกเลย
เออใช่ถ้าแพ้เป็นความผิดไอ้แม็กเต็มเต็ม
No way
พูดเลยไม่ต้อง
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยเฮียอะไรไม่ช่วย
มึงจะเดินไปคนเดียวแต่มึงก็เข้ามาแล้วก็ตัด หัว
เนี่ยดูมันทำตัว
เฮียอะไรไง ใคร
มึงอะ
อะไรมึง โอ้โหไอโอแรงวะ
เลยเข้าไปเลย
โอ้งง
โอ้ยโอไม่โคตรแรงอ่ะ
มัน
มีใครจะคุยดราม่าเรื่องมียูไหม
คืออะไร
อยู่อะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยจบแล้ว
เนี่ย
มีโอมี
พีโอ หรือดีป้อม
แมวอ่ะ มันไม่ใช่ขนม
อะไรคือมีอยู่อ่ะ
ไม่โอมันเป็นอาหารแมว
เลย
โอ้ย
อ๋ออาหารแมว
ไม่ใช่ ถ้ามันมีโอไอ้สัส
ดราม่ามีโอทำเด็กแล้วแมวตาย โอเคเข้าใจละ
ไม่ต้องทำตัวได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้แพ็คอย่าทำทรงอย่าทำทรง
มึงอย่าทำทรงไอ้สัตว์เนี่ยทำทรงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มีวับตรงนี้แม่งหรือ เป็นไงจริง ถูเทพหนึ่งจบเลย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 
มึงจะต้องเหี้ยอะไร
จบเลย
มีความที่อะไร
มึงทำเหี้ยอะไร
มึงเหี้ยอะไรนะมึงทำเหี้ยอะไร
ไอ้อัดเอากูออกมา
ไม่กูไม่เอา
โอ้ยไอ้อันมันอมเลียเลียดูดูจนหมดเลยอะไอ้แม็กอะ มา
มาเลยรอเร็วมา
จบจบจบกูต้องมีกูอยู่ในฉากด้วย
เด้
ตีจบฉากแบบหล่อเท่
โอ้ยแม็ก
โคตรเท่ดิ
ไม่
ตีไง
เวนเวนจริง
โอ้โหโคตรเบียวครับน้องๆนี่ไงดาวฟรีดาวหนึ่งนี่เก่งจริง